หลังจากจบศึกสามหาวายร้าย Twilight Sparkle ก็ขึ้นปกครองเอเควสเทรียอย่างเป็นทางการ และเธอก็ได้เข้าร่วมพิธียกดวงอาทิตย์ครั้งแรกอย่างเป็นทางการเช่นกัน หลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้เรียกรวมพลเหล่าโพนี่เพื่อส่งให้เหล่าโพนี่นั้นออกไปทำภารกิจต่างๆ ในการสานสัมพันธ์กับเหล่าสายพันธุ์ต่างๆ ต่างเมือง โดยกลุ่มแรกนะคะเป็นกลุ่ม Applejack ที่ออกไปสานสัมพันธ์ยังเมืองม้าลาย ซึ่งเป็นบ้านเก่าของเซโคราเซโคราได้กลับไปพบเพื่อนเก่า และสานสัมพันธ์ที่ขาดบิ่นกับเพื่อนเก่าจนมิตรภาพกลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง และพวกเขาก็ได้พบกับต้นไม้แห่งความปรองดองอีกต้นที่อยู่ณที่นั่น ก่อนในตอนจบนั้นจะทิ้งท้ายว่าต้นไม้แห่งความปรองดองยังมีอยู่ที่อื่นอีกนะคะ รวมกันเป็น ห้า ที่ อันนี้ไม่รวมกับต้นไม้แห่งความปรองดองที่เราเห็นในซีรีส์นะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ย Star Swirl และเสาหลักทั้ง หก เป็นคนสร้างมันขึ้นมาและเรื่องราวการผจญภัยนี้กำลังจะดำเนินต่อไปในคลิปนี้กับกลุ่มของ Fluttershy และ Pinkie Pie สวัสดี brony ผู้ติดตามช่อง PEEPO PLUS และคนที่ดูคลิปนี้ทุกๆคน สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่คล้ายๆการ re-upload เนาะเพราะว่าเราจะเอาคลิปจากซีซั่นสิบ อี พี แปด เนี่ยมาเป็นคลิปตั้งต้น แล้วเราก็จะเสริม อี พี เก้า เข้าไปในคลิปนี้ เพื่อจุดประสงค์นะคะอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้เที่ยวอีเวนต์เมืองแมวกันแบบไม่ขาดตอนเนาะอ่าสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้เนี่ยก็จะได้ครบจบในคลิปเดียวเลย ส่วนใครที่เคยดูไปแล้วนะคะ ก็จะได้อารมณ์ต่อเนื่องเนาะเหมือนทบทวนแล้วก็ได้สนุกกันไปในคลิปนี้กับ อี พี ใหม่เลยส่วนแฟนอาร์ตที่อวดในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นแฟนอาร์ตอันเดียวกับซีซั่นสิบ อี พี แปด เลยเนาะและถ้าใครอยากส่งแฟนอาร์ตน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็ส่งกันเข้ามาได้เลยค่ะที่เพจ Facebook PEEPO PLUS นะคะโอเค My Little Pony Season สิบ อี พี แปด และ เก้า วันนี้ จะพาทุกๆคนไปตะลุยอบิสซิเนียน เมืองแมว เมืองที่ตัวละครแคปเปอร์นะคะ จากมาเราจะได้พบกับภูมิหลังของตัวละครแคปเปอร์ และก็ความลับของต้นไม้แห่งความปรองดองอีกต้นที่อยู่ที่นี่ จะเป็นอย่างไรสนุกแค่ไหนมาฟังจนจบอีเวนต์ในคลิปนี้เลยจ้า เริ่มกันที่เรือเหาะลำใหญ่กำลังแล่นไปบนฟากฟ้า ใช่ค่ะ เรือลำนี้เราเห็นกันในภาพยนตร์ My Little Pony ซึ่งเป็นเรือที่เซลาโนนกแก้วสาวนั้นเป็นกัปตัน เนื่องด้วยเมืองนกแก้วนะคะจะต้องผ่านเมืองแมว กลุ่มของพิงกี้พายเนี่ยจึงเดินทางมาด้วยกับกลุ่มเรนโบว์แดชนะคะพิงกี้พายเนี่ยโผล่มาด้วย Energy เกินล้านแบบที่เคยเป็น พร้อมถามว่าใครอยากกินวาฟเฟิลช็อกโกแลตบ้าง กัปตันเซลาโนนะคะได้ตอบกลับว่าในฐานะที่ฉันเป็นกัปตัน ฉันอยากกินวาฟเฟิลทันใดนั้นเองนะคะเรนโบว์แดชก็บินผ่านมาด้วยความเร็วสูง พร้อมกับบอกว่าเธอนั้นได้คุยกับ Twilight Sparkle และได้ยินมาว่ากลุ่มของ Applejack นั้นค้นพบวิหารศักดิ์สิทธิ์และต้นไม้แห่งความปรองดองต้นไม้ แต่ทว่าพอเธอหันกลับมานะคะ ก็ต้องพบว่าวาฟเฟิลนั้นกระจัดกระจายไปทั่วเรือ ดิสคอร์ดก็ได้แขวะเธอว่าดูสิเรนโบว์แดชกำลังสร้างความตลกขบขันให้กับเรา แต่ดูแล้วคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้ตลกเท่าไหร่เลยนะ ทุกคนรู้ว่าใครทำเรื่องพวกนี้ได้ดี แน่นอนว่าเขากำลังเยินยอตัวเอง ในจังหวะนั้นนะคะ เขากำลังจะดีดนิ้วเพื่อใช้เวทมนต์ แต่แล้วฟลัตเตอร์ชายก็ห้ามเอาไว้พร้อมกับบอกว่าจำได้ไหมว่าเราคุยกันว่านายจะไม่ใช้เวทมนต์โกลาหลใดๆ แน่นอนนะคะ สิ่งนั้นทำให้ดิสคอร์ดเนี่ยเซ็งมากๆเรนโบว์แดชนะคะเลยตอกย้ำว่าจำไว้ว่าเซโคราและเอเจนั้นค้นพบต้นไม้ได้ยังไง ใช่ มิตรภาพและความสามัคคี และพวกเราทุกคนจะต้องมีความสามัคคีกันมากๆ พิงกี้พายตาลุกวาวและบอกว่าเธอเนี่ยอยากจะเจอเพื่อนๆของเซโครามากๆ ในจังหวะนั้นเอง นกแก้วร่างยักษ์ที่เป็นลูกเรือก็ได้ขัดขึ้นและบอกว่า พวกเขาเนี่ยกำลังจะเข้าไปใกล้พื้นที่ที่ทีมฟลัตเตอร์ชายเนี่ยจะต้องไปเยือนแล้ว แน่นอนนะคะว่าพิงกี้ก็ตื่นเต้นกว่าชาวบ้านเช่นเคยค่ะเธอบอกว่าเย้เราจะได้ไปเยือนอบิสซิเนียนแล้วนายคงตื่นเต้นใช่ไหมแคปเปอร์ที่จะได้กลับบ้านแคปเปอร์นะคะตอบกลับว่าเออใช่สิ แน่นอน ฉันตื่นเต้นอยู่แล้ว แต่ทว่าสีหน้าของเขาเนี่ยกลับไม่ได้เป็นไปตามปากว่าเลยสักนิด ทันทีที่เรือจอดส่งกลุ่มฟลัตเตอร์ชายและพิงกี้ ทริกซี่นะคะก็ได้พูดขึ้นว่าครอปเปอร์เพื่อนฉัน ในฐานะทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลัง ฉันได้ใช้การสังเกตอย่างมาก และ sense ของฉันบอกว่านายไม่มีความสุขเลยที่จะได้กลับบ้าน โอ้ ไม่ต้องห่วงฉันหรอกทริกซี่ ฉันสบายกว่าที่เธอเห็นนะ ไม่จริงมั้ง ในฐานะคนที่มีรายชื่อ มีสถานที่อีกตั้งมากมายที่ฉันคิดว่าเราเนี่ยควรไป และเราไม่ควรมาที่นี่ คำพูดพวกนั้นเนี่ยแสดงออกมาจากสีหน้านายตอนนี้เลยล่ะ แต่ในฐานะเพื่อน ฉันต้องการช่วยนายนะ แต่เรื่องมันยาวนะ แน่ใจเหรอว่าเธออยากฟังมันอะพวกเราต้องเดินทางอีกไกลนะ และฉันชอบเรื่องดราม่า เฮ้ยก็ได้ ฉันไม่เคยมีพ่อแม่เลย หมายถึงฉันกำพร้าน่ะ ฉันวิ่งเล่นไปกับพวกแมวข้างถนนในแพนเทราที่เรากำลังจะไปนี่ล่ะ เราต่างออกขโมยเพื่ออยู่รอด แม้เราจะไม่มีบ้าน แต่พวกเราคือครอบครัว โอ้ว้าว แค่เริ่มก็เจ๋งแล้ว นี่ถ้ามีป๊อปคอร์นสักหน่อยก็คงเยี่ยมไปเลย ซึ่งแคปเปอร์นะคะก็ได้เล่าต่อว่า พวกเขาเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน หก ตัว เริ่มจากเขาและเพื่อนที่ดีที่สุดชื่อชัมเมอร์ ใช่ละเจ้าแมวสีขาวตัวนั้นแหละ ส่วนแมวดำตรงนั้นนะคะเธอชื่อว่าชาโดว์ซึ่งเธอนะคะไปไหนมาไหนได้เหมือนเงาเลยสมชื่อเนาะมีความรวดเร็วว่องไวแล้วก็เงียบสนิท ถัดมานะคะนั่นก็คือฟลัฟลิงตันผู้ที่ฉลาดที่สุดในชาวเรา ต่อมานั่นแม็กซ์ผู้แข็งแกร่ง และมอลลี่น้องสาวผู้น่ารักตัวเล็ก แต่มักจะระเบิดทุกสิ่ง พวกเราทั้งหกเนี่ยค้นพบอุโมงค์ที่จะพาเราไปไหนก็ได้ภายในเมือง ในยามเราโดนไล่ล่าเราก็หนีมาที่นี่ ตอนนั้นเนี่ยพวกเราสนุกกันมาก จนกระทั่ง Storm King บุกเมืองเรา ฉันและชัมเมอร์แตกฝูงมาจากกลุ่มเพื่อน ซึ่งพวกเราหนีออกจากเมืองและไม่เคยหันหลังกลับไปอีกเลย เราทั้งคู่นะ ไปกันที่คลูเกทาวและพวกเราทำข้อตกลงกับหัวหน้าอาชญากรอย่างเวอร์โก ซึ่งเราเอาอัญมณีไปแลกกับเรือเหาะแต่แล้วชัมเมอร์เนี่ยก็ทรยศฉันและแน่นอนว่าฉันไม่ยอมให้เขาทำฉันฝ่ายเดียวแน่เรือเหาะนั้นเกิดเพลิงไหม้และมีคนพบซากเรือในทะเลทรายที่ไม่ไกลนักฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนที่เหลือของฉันฉันละทิ้งพวกเขาเช่นเดียวกับที่ชัมเมอร์ละทิ้งฉันและหลังจากนั้นฉันก็ตัดสินใจว่าฉันจะไม่มีเพื่อนอีกซึ่งวิธีนี้ง่ายกว่าเยอะทริกซี่นะคะได้เข้าไปปลอบใจแคปเปอร์ก่อนจะลั่นวาจาว่าหากเราเป็นพันธมิตรกับอบิสซิเนียนสำเร็จเราจะออกเดินทางตามหาเพื่อนของแคปเปอร์และไม่ว่ายังไงจะต้องแลกด้วยกับอะไรก็ตามซึ่งแน่นอนนะคะว่าแคปเปอร์เนี่ยไม่ได้เห็นด้วยนักสักเท่าไหร่พิงกี้พายดูแผนที่และบอกว่าแพนเทอร่าเนี่ยอยู่เหนือเนินเขานี้ไปซึ่งไม่ไกลแล้วแคปเปอร์ก็อดตื่นเต้นไม่ได้ที่จะเห็นเมืองนี้อีกครั้งแม้เขาจะไม่อยากกลับมาเลยก็เถอะส่วนดิสคอร์ดนะคะเบื่อหน่ายมากแล้วบอกว่าเมืองเนี้ยมันฟังดูเจ๋งและเข้ากับเวทมนต์ของเขามากๆเลยนะฟลัตเตอร์ชายก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าเราจะไม่ใช้เวทมนต์โดน nerf ตลอดไปเลยเนาะพ่อหนุ่มคนเก่งที่สุดในจักรวาล และทันทีที่พวกเขามาถึงนะคะพวกเขาก็พบป้ายขนาดใหญ่ที่เขียนว่าห้ามบุคคลภายนอกเข้าและห้ามใช้เวทมนต์งามหน้าละสิทีเนี้ยทันทีที่เดินเข้ามาแคปเปอร์ก็ได้บอกว่านี่มันแย่กว่าตอนที่เขาจากไปซะอีกฟลัตเตอร์ชายจึงบอกว่าพวกเราจะอยู่กันแบบเงียบๆจนกว่าจะรู้ว่าควรทำอะไรทันใดนั้นนะคะเหล่าตำรวจแมวก็เดินเข้ามาขวางพร้อมกับบอกว่านี่อยากถูกจับกันหรอและตำรวจแมวนะคะย้ำว่าพวกเขาเนี่ยไม่ชอบคนภายนอกฟลัตเตอร์ชายรีบแย้งและบอกว่าพวกเขาเนี่ยจะทำตามกฎอย่างเคร่งครัดหากพวกเขาทำผิดสามารถจับได้เลยเธอจะยอมโดนจับอย่างเต็มใจและแน่นอนนะคะว่าฟลัตเตอร์ชายเนี่ยโดนใส่กุญแจข้อเท้าทันทีเพราะมีป้ายขนาดใหญ่ระบุกฎว่าห้ามเดินเที่ยวเตร่กฎอะไรวะเนี่ยอุบาทมากหลังจากนั้นนะคะจลาจลก็เริ่มขึ้นทริกซี่ใช้เวทมนต์ของเธอจู่โจมพวกแมวก่อนที่กองทัพตำรวจแมวนะคะจะพุ่งเข้าหาเธอและใส่ปลอกคอให้กับเธอใช่ค่ะมันคือปลอกคอจำกัดการใช้เวทมนต์ทั้งทริกซี่และดิสคอร์ดไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ณตอนนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกจับไปที่ปราสาทและพบกับราชาเหมียวเหมียวผู้ซึ่งปกครองอย่างไม่เป็นธรรมเขาบอกว่าครั้งยังเด็กที่นี่เคยรุ่งโรจน์และมีทุกอย่างจนกระทั่งพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยอนุญาตให้พวกสัตว์วิเศษเข้ามาในเมืองและพวกสัตว์วิเศษนั้นก็ขโมยของมากมายที่เมืองนี้จนหมดสิ้นราชาเหมียวเหมียวนะคะได้ควบคุมทุกอย่างทั้งห้ามคนภายนอกและห้ามใช้เวทมนต์เพื่อความปลอดภัยก่อนที่เขาเนี่ยจะเค้นถามแคปเปอร์ว่าทำไมแคปเปอร์ถึงพาคนนอกเข้ามาในเมืองของเราและในฐานะพลเมืองของอบิสซิเนียนแคปเปอร์จึงอธิบายว่าเขาเนี่ยเคยเป็นพลเมืองของที่นี่เขาได้รับโอกาสและมิตรภาพจากพวกโพนี่พวกเขาร่วมกันเอาชนะสตรอมคิงและเห็นว่าเผ่าพันธุ์มากมายนอกเหนือจากโพนี่สามารถเป็นเพื่อนกันได้แถมยังบอกว่าเวทมนต์เนี่ยไม่ได้เลวร้ายเพราะเวทมนต์คือมิตรภาพและสิ่งมหัศจรรย์ประเทศนี้จะเจริญยิ่งขึ้นและยิ่งใหญ่ได้หากเวทมนต์กลับมาและประชากรของเมืองนี้ที่ปลอดภัยแต่ไร้ความสุขอาจจะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง หากแต่กล่าวพล่ามมาซะยาว พวกเขาก็ถูกโยนใส่คุกอย่างไม่แยแส แคปเปอร์นะคะได้พูดต่อว่าสุนทรพจน์พวกนี้เนี่ยอาจจะกล่าวได้ผลกว่า หากทไวไลท์สปาร์เกิลเป็นคนกล่าวมัน แคปเปอร์ได้กล่าวขอโทษทุกคนทริกซี่นะคะปลอบใจเขาว่าไม่ใช่ความผิดเขา เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะตอบสนองยังไง ซึ่งพิงกี้พายนะคะก็ได้เสริมว่าใช่ เช่นเดียวกับที่ทริกซี่เนี่ยไม่ฟังอะไรเลยและขังพวกเราไว้ในโดม ก่อนจะปกครองโพนี่วิลหน้าตาเฉย แขวะแล้วหนึ่งฟลัตเตอร์ชายนะคะเป็นห่วงดิสคอร์ดมากหลังจากเห็นสีหน้าดิสคอร์ดไม่สู้ดีนัก ซึ่งดิสคอร์ดเนี่ยก็เศร้าหมอง และบอกว่าเขาใช้เวทมนต์ไม่ได้ดังใจเลยฟลัตเตอร์ชายได้ถามกลับว่ามันเจ็บปวดมากไหมดิสคอร์ดก็ตอบกลับว่าไม่สิมันรู้สึกแปลกรู้สึกเศร้าซะมากกว่าฟลัตเตอร์ชายนะคะก็ได้ตอบกลับว่าแต่ตอนที่นายเนี่ยกลายเป็นรูปปั้นหินถึงสองครั้งนายก็ใช้เวทมนต์ไม่ได้นี่มันก็คงไม่ต่างกันซึ่งดิสคอร์ดนะคะก็ตอบกลับทันทีว่ามันต่างกันสิเพราะตอนที่เขาเป็นรูปปั้นหินเนี่ยเขาเป็นเพราะเขาทำผิดจึงโดนลงโทษแต่นี่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรด้วยซ้ำมันช่างไม่แฟร์กับเขาเลยและเพราะว่าเขาฟังฟลัตเตอร์ชายนี่แหละที่บอกว่าห้ามใช้เวทมนต์จึงทำให้เรามาติดแหง่งในคุกนี้โดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเออก็จริงของมันนะฟลัตเตอร์ชายเนี่ยก็หงอยแล้วก็กล่าวขอโทษเพราะเธอคิดว่าเหตุผลเนี่ยจะช่วยพวกเขาได้โอ้ไม่ฟลัตเตอร์ชายฉันไม่ได้อารมณ์เสียนะฉันยอมทำแบบนั้นเพื่อเธอและไม่ใช่แค่เพราะฉันอยากทำเพื่อเอาใจเธอแต่มันเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับฉันที่จะลงมือทำมากกว่าดีดนิ้ว ดิสคอร์ดนายรู้บ้างไหมบางทีนายก็น่ารักมากๆเลยล่ะใช่ฉันรู้และฉันพยายามจะระเบิดกำแพงนี่แม้ตอนนี้มันจะยากมากๆก็เถอะทันใดนั้นเองนะคะกำแพงก็ระเบิดตูมทุกคนเนี่ยตื่นเต้นตกใจกันมากฟลัตเตอร์ชายก็เอ่ยถามว่านั่นฝีมือนายเหรอดิสคอร์ดดิสคอร์ดเนี่ยก็ตอบกลับทันทีเลยนะคะว่าไม่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะทำสำเร็จนะแต่ส่วนใหญ่ผลลัพธ์เนี่ยก็ออกมาแบบสวนทางเสมอเพราะงั้นขอน้อมรับแล้วกันว่าเขาเป็นคนทำและทันใดนั้นเองนะคะเงาดำตะคุ่มตะคุ่มก็พุ่งออกมาหาแคปเปอร์ก่อนมันจะเอ่ยถามว่านี่แคปเปอร์ดับเบิลพอสใช่ไหมและแน่นอนแคปเปอร์ตอบว่าใช่ ทันใดนั้นเองนะคะเงาดำก็โผล่เข้ากอดแคปเปอร์แล้วบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยทริกซี่เนี่ยตื่นตระหนกอย่างมากพร้อมก็บอกว่าโอ้มันกำลังจะกินเขาแล้วมันกำลังจะกินเขาแล้วแต่พิงกี้พายนะคะดึงสติเอาไว้แล้วบอกว่าฉันว่านั่นคือการกอดนะตลกนะปกติพิงกี้พายเนี่ยจะเป็นคนที่สติแตกที่สุดคราวนี้ต้องยอมให้ทริกซี่เขาแล้วนะและใช่ค่ะเงาดำตะคุ่มนั้นก็คือชาโดว์ เธอได้ยินข่าวว่าแคปเปอร์มาที่นี่และเธอไม่เชื่อจึงมาดูให้เห็นกับตาแคปเปอร์เนี่ยกอดคอเธอและแนะนำให้เพื่อนโพนี่รู้จักชาโดว์บอกว่าเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกตำรวจแมวเนี่ยจะบุกมาจับและมีแมวอีกกลุ่มหนึ่งรอพวกเธออยู่ที่นั่นดิสคอร์ดนะคะถามฟลัตเตอร์ชายว่าและผู้นำที่กล้าหาญของฉันล่ะว่าไงจะเอาด้วยหรือไม่ฟลัตเตอร์ชายนะคะลังเลอย่างมากแต่ก็ยินดีที่จะร่วมแหกคุกครั้งนี้เพราะเธอรู้สึกว่าเธอถูกกระทำแบบไม่แฟร์เอาซะเลยทันทีที่ออกมาเสียงไซเรนก็ดังขึ้นพวกเขาเนี่ยวิ่งกันจ้าละหวั่นเพื่อจะหาทางออกทันใดนั้นเรือเหาะก็แล่นเข้ามาพร้อมกับปล่อยระเบิดลงมาตรงหน้า ก่อนที่มอลลี่นะคะจะปรากฏตัวขึ้นตรงฝาท่อและเปิดฝาท่อให้ผู้หลบหนีเนี่ยลี้ภัยลงใต้อุโมงค์ แคปเปอร์นะคะกอดมอลลี่พร้อมกับแนะนำคนที่อยู่บนเรือเหาะด้วยว่าพร้อมกับแนะนำคนที่ขับเรือเหาะเมื่อกี้ด้วยว่านั่นคือพลเรือเอกฟลัฟฟิงตันและแต่ละคนนะคะก็ได้ทำความรู้จักกันแบบกรุ้มกริมทริกซี่นะคะเอ่ยชมว่าแผนนี้เนี่ยมันเยี่ยมมากๆเลยล่ะชาโดแต่ชาโดเนี่ยกลับบอกว่าเธอไม่สามารถรับคำชมนั้นได้เพราะเธอไม่ใช่คนคิดแผนนี้แคปเปอร์นะคะจึงถามกลับว่าและนั่นเป็นแผนของใครและเสียงปริศนาแต่แสนคุ้นเคยก็ดังขึ้นเกรงว่าจะเป็นฉันนะเพื่อนรักแล้วก็มาพร้อมกับการปรากฏตัวของชาร์เมอร์ใช่ค่ะแมวขาวเพื่อนซี้ของแคปเปอร์นั่นเองมาต่อกันที่ซีซั่นสิบ อี พี เก้า เปิดฉากกันด้วยชาร์เมอร์บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ใต้ดินของอบิสซิเนียนแถมพื้นที่โดยรอบเนี่ยยังเต็มไปด้วยน้องเหมียวเกลียวใจมากมายแคปเปอร์นะคะดูตื่นเต้นมากและได้ถามว่าเหล่าลูกแมวพวกนี้เนี่ยเป็นใครกันล่ะชาร์เมอร์นะคะอธิบายว่าราชาเหมียวเหมียวเนี่ยได้กวาดล้างถนนและจับพวกเขาไปขังส่วนพวกที่มีเวทมนต์เนี่ยก็จับใส่ปลอกคอบล็อกเวทมนต์ไปหมดและทันทีที่พูดถึงปลอกคอนะคะพลเรือเอกฟาฟิงตันเนี่ยก็ขออนุญาตทริกซี่และทำการสะเดาะกุญแจปลอกคอที่พันธการเธอฟลัตเตอร์ชายนะคะหันมองโดยรอบและถามว่าเหล่าแมวน้อยทั้งหมดเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากคุกใช่ไหมซึ่งแม็กซ์นะคะเจ้าแมวยักษ์เนี่ยก็ได้บอกว่าแค่บางส่วนเท่านั้นพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะไปช่วยเจ้าแมวจรจัดหลงทางก่อนที่คิงเหมียวเหมียวเนี่ยจะไปเห็นพวกเขาและการบุกโจมตีในคืนนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากๆแต่ก็คุ้มที่จะไปที่นั่นเมื่อพบว่ามีแคปเปอร์อยู่ทันใดนั้นนะคะฟลัฟฟิงตันก็สามารถถอดปลอกคอให้กับทริกซี่ได้สำเร็จทริกซี่เนี่ยดีใจอย่างล้นเหลือเลยล่ะค่ะดิสคอร์ดนะคะที่เหมือนจะดูแคลนฟลัฟฟิงตันในตอนแรกเนี่ยก็ถึงกับชะงักเลยทีเดียวหลังจากนั้นนะคะทริกซี่เนี่ยก็อยากจะอวดฝีมือด้วยการที่เธอเนี่ยจะใช้เวทมนต์ของเธอปลดพันธการของดิสคอร์ดซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยและผลลัพธ์ที่ออกมานะคะก็ช่างน่าผิดหวังค่ะปลอกคอนั่นแค่ละลายจนผิดรูปไม่ได้หลุดออกฟลัฟฟิงตันนะคะบ่นอุบอิบและพยายามที่จะหาลู่ทางที่จะแก้ไข เจ้าหนูน้อยมอลลี่นะคะก็ได้เสนอว่าลองให้หนูระเบิดไหมคะฟลัฟฟิงตันก็ตอบกลับทันทีเลยค่ะว่านั่นอาจทำให้หัวเขาเนี่ยหลุดออกมาได้เลยนะซึ่งดิสคอร์ดนะคะก็ได้บอกว่าถ้าหัวเขาหลุดออกมาเนี่ยคงจะสามารถติดมันกลับไปได้ง่ายๆในตอนที่เขามีเวทมนต์แต่ตอนนี้นะคะเขาโดนควบคุมโดยปลอกคอและคิดว่าการระเบิดเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีเขาคงจะต้องรอก่อนและเมื่อหวนคิดว่าจะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้อีกแล้วเขาก็สติแตกพร้อมกับหันไปวีนทริกซี่ว่าเพราะเธอคนเดียวเลยทริกซี่หลังจากนั้นนะคะดิสคอร์ดเนี่ยก็กระโดดพุ่งตรงก็ไปหาทริกซี่หวังจะซัดสักปาบแต่แล้วฟลัตเตอร์ชายก็วาดขึ้นมา ดิสคอร์ดนะคะจึงหยุดแล้วบอกว่าเขาเตรียมที่จะถอดปลอกคอเจ้าปัญหานี้ได้อยู่แล้วเชียว แต่ยีนักมายากลมือสมัครเล่นเนี่ยก็มาทำให้มันปั่นป่วนวุ่นวายไปกว่าเดิม ซึ่งทริกซี่นะคะก็แหวกลับมาทันควันเลยค่ะว่า ฉันไม่ใช่นักมายากลสมัครเล่นนะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็เกิดการโต้เถียงไม่หยุดทำให้ฟลัตเตอร์ชายเนี่ยเกิดโมโหและวีนขึ้นมา หยุดกันได้แล้ว Discord ฉันสัญญาว่าพวกเราเนี่ยจะถอดปลอกคอให้นาย แต่ตอนนี้พวกเราเป็นตัวแทนแห่งเอเควสเทรียมาสานสัมพันธ์ เพราะงั้นช่วยหยุดทะเลาะกัน และร่วมมือทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายก่อนจะได้ไหม หลังจากนั้นนะคะ ความเงียบก็เข้าครอบงำ เธอจึงพูดต่อว่าชาร์เมอร์เนี่ยมีไอเดียเจ๋งๆสำหรับการช่วยเหลือคนอื่นๆ ฉันอยากให้พวกเราเนี่ยฟังเขาซึ่งชัมเมอร์นะคะก็ได้บอกว่าไม่มีกองกำลังใดในอบิสซิเนียนที่แข็งแกร่งพอจะสู้เพื่อผดุงความยุติธรรม และไม่มีเวทมนต์ด้วย แต่เขาเนี่ยคิดว่าเวทมนต์อาจจะมีอยู่ เพราะพวกเขากำลังทำการวิจัยบางอย่าง เมื่อครั้งยังเด็ก พวกเขาเนี่ยเคยออกสำรวจใต้อุโมงค์นี่ และพบว่ามันมีประตูลึกลับ ซึ่งไม่มีทางเปิดได้ แน่นอนนะคะว่าพวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไร จึงทิ้งไว้เฉยๆแต่เมื่อไม่นานมานี้ชาโดนะคะได้ออกไปหาอาหาร และเธอก็กลับไปยังบริเวณนั้นก่อนจะพบว่าประตูเนี่ยมีแมวเฝ้ายามอยู่มากมาย หรือจะจริงอย่างที่นักประวัติศาสตร์ว่ามันคือวิหารแห่งเวทมนต์ที่เคยตั้งอยู่ใจกลางเมืองอบิสซิเนียนกันล่ะ แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่รู้ว่ามีอะไรในนั้น แต่การที่ราชาเหมียวเหมียวสั่งให้แมวเนี่ยมาเฝ้า ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ค้นพบบางอย่างที่อาจต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมครั้งนี้ได้ซึ่งแคปเปอร์นะคะได้บอกชัมเมอร์ว่า และพวกเราทุกคนในนี้จะสู้ด้วย และตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้ว พวกเราต้องลุย ซึ่งหลังจากปลุกระดมพลสำเร็จนะคะ พวกเขาเนี่ยก็พากันวิ่งตรงไปหาประตูที่ว่า ฉากนี้นะคะก็จะค่อนข้างวุ่นวายมากหน่อยจนต้องทำซับให้อ่านเลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะชาโดเนี่ยก็ได้บอกกับฟลัตเตอร์ชายว่าให้ฟลัตเตอร์ชายเนี่ยไปกับเธอ เพราะฟลัตเตอร์ชายเป็นคนที่เงียบที่สุดดิสคอร์ดเนี่ยเสนอตัวจะไปด้วย แต่แล้วเขาก็โดนแขวะนะคะว่านายอ่ะเป็นคนที่เสียงดังและพูดมากที่สุด เพราะฉะนั้นรออยู่ที่นี่ ทางอีกฝั่งนะคะชัมเมอร์และแคปเปอร์เนี่ยกำลังเปิดใจคุยกันสะสางเรื่องราวในอดีตชัมเมอร์ก็ได้ขอโทษแคปเปอร์ก่อนจะเล่าย้อนเหตุการณ์กลับไป ชัมเมอร์บอกว่าเขากระโดดลงจากเรือเหาะก่อนที่มันจะชนทำให้เขานะคะได้รับบาดเจ็บที่ขาหลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้พบกับเจ้าหมาสองตัวที่ชื่อเพปเปอร์และซาวตี้ช่วยชีวิตเขาไว้แคปเปอร์นะคะค่อนข้างตกใจที่แมวเนี่ยได้รับการช่วยเหลือโดยหมาชัมเมอร์ก็เลยบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นหมาที่น่ารักและใจดีไม่ใช่ว่าทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองแบบไม่สนใจผู้อื่นทุกคนสามารถเป็นคนใจดีมีน้ำใจได้และพวกเขาเนี่ยเป็นแบบนั้นหลังจากนั้นนะคะชัมเมอร์เนี่ยกลับมาที่อบิสซิเนียนเพราะอยากแก้ไขในสิ่งที่ทำพลาดไปแต่แล้วเขาก็ได้พบกับบ้านเมืองที่เปลี่ยนไปเหล่าแมวที่ต้องการความช่วยเหลือและเขาเนี่ยก็เลยถามตัวเองว่าถ้าเป็นแคปเปอร์เขาจะทำยังไง เสียงในใจของเขานะคะบอกว่าก็ลงมาใต้อุโมงค์นี่สิ ซึ่งในขณะที่การเปิดใจนะคะกำลังเป็นไปได้อย่างราบรื่น เสียงของใครบางคนเนี่ยก็ขัดขึ้นชาโดนะคะ รายงานว่าพวกเธอเนี่ยไปสำรวจอย่างเงียบเชียบ แถมยังชมว่าฟลัตเตอร์ชายเนี่ยเงียบยิ่งกว่าแมว ตอนนี้นะคะ ทหารยามเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก พวกเขาจึงวางแผนเพื่อที่จะล่อทหารยามออกจากประตูฟลัตเตอร์ชายนะคะ แบ่งให้ทริกซี่และดิสคอร์ดอยู่ด้วยกัน เค ละลายพฤติกรรมนั่นแหละ และยังจะมีมอลลี่กับพิงกี้พายนะคะ รวมทีมอีกด้วย และต่อมาแผนก็เริ่มขึ้น ดิสคอร์ดนะคะได้ตะโกนว่า สวัสดี ฉันคือโฟร์บอลผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลัง ข้ามาเพื่อนำเวทมนต์ที่พวกเจ้าครอบครองมาสู่ตัวข้า และทำให้อาณาจักรของเจ้าสูญสิ้น ว้าฮ่าพิงกี้พายและทริกซี่นะคะ ยืนมองผลงานด้วยความภาคภูมิใจ ใช่ค่ะ มอลลี่นะคะ จัดการปาระเบิดควันทำให้การเปิดตัวเนี่ยดูยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นเหล่าทหารแมวนะคะ ก็ไล่ล่าดิสคอร์ดทริกซี่นะคะ จึงโผล่ไปเล่นใหญ่บ้าง จงฟังไว้ไอ้พวกแมวทั้งหลาย เจ้ากำลังพบกับท่านหญิงแห่งความโกลาหล ก็คือสลับบทกับดิสคอร์ดอะค่ะ feel ปั่นๆ หลังจากนั้นนะคะ ทหารยามเนี่ยก็เลยแบ่งกลุ่มไปไล่ล่าทริกซี่และดิสคอร์ด จากนั้นจึงเหลือเพียงหนึ่งคน และก็โดนสยบด้วยหมัดเมาของแม็กซ์ในทันที ชาโดนะคะบอกว่าหวังว่าเราจะเข้าไปที่นั่นได้แบบเงียบๆ ก่อนที่ยามจะกลับมา แคปเปอร์นะคะค่อนข้างตื่นเต้น และบอกว่าไม่มีประตูไหนที่เขาเนี่ยเปิดไม่ได้ และแน่นอนว่าเขาทำสำเร็จค่ะ แคปเปอร์นะคะ เปิดมันอย่างง่ายดายทันใดนั้นราชาเหมียวเหมียวก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับบอกว่านั่นเป็นเหตุผลที่เขาปล่อยให้แคปเปอร์เนี่ยได้รับการช่วยเหลือแบบง่ายๆ ราชาเหมียวเหมียวนะคะยังได้บอกอีกว่าเขาพบวิหารแห่งนี้มานาน แต่ไม่มีใครสามารถเปิดประตูได้ และเมื่อเขาได้ข่าวว่าการหลบหนีจากคุกเกิดขึ้น เขาจึงมั่นใจนะคะว่าแคปเปอร์และเพื่อนเก่าเนี่ยคงจะได้เจอกันแล้ว และเขาตื่นเต้นมากที่จะได้ทำลายบางสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเวทมนต์อยู่ที่นี่ให้หายไปตลอดกาล และทันทีที่เปิดเข้ามานะคะ เราก็พบกับต้นไม้แห่งความสามัคคี ซึ่งราชาเหมียวเหมียวนะคะ ก็คิดว่าจะทำลายมันทิ้งซะ มันเอากรงเล็บนะคะข่วนเข้าไปที่ต้นไม้นั่นทำให้ฟลัตเตอร์ชายเนี่ยโมโหจนกระโจนใส่ราชาแมวอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใดเลยล่ะ ว้าวฟลัตเตอร์ชายโหมดกล้า ทหารแมวนะคะก็กรูกันเข้ามาหาฟลัตเตอร์ชาย ชัมเมอร์ได้เอ่ยขึ้นว่าฟลัตเตอร์ชายเนี่ยเป็นหนึ่งในพวกเรา ถ้าหากจะจับเธอก็ต้องข้ามศพพวกเราไปก่อน และพวกเราจะไม่ยอมให้ราชาแมวเนี่ยข่มเหงอีกแล้ว และสงครามก็เริ่มขึ้นดังภาพแหละ หลังจากนั้นนะคะทหารแมวเนี่ยก็ใช้กระบองตีเข้าที่คอของดิสคอร์ดทำให้ปลอกคอเนี่ยหลุดออกจากคอเขาว้าถึงเวลาแห่งความโกลาหลดิสคอร์ดเนี่ยดีดนิ้วส่งผลให้เจ้าพวกแมวเนี่ยกลายเป็นแมวน้อยไปโดยปริยาย ในอีกทางนะคะ ราชาเหมียวเหมียวเนี่ยง้างขวานเตรียมสับต้นไม้วิเศษ แต่แล้วขวานของเขาเนี่ยก็กลายเป็นเพียงขนนก และความโกลาหลก็เริ่มขึ้น ด้านแคปเปอร์และชัมเมอร์นะคะได้วิ่งเข้าไปช่วยกันก่อนที่สุดท้ายเนี่ยพวกเขาจะโผล่เข้ากอด แคปเปอร์ได้บอกว่าเขาเคยมีเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งซึ่งชัมเมอร์นะคะได้ตอบกลับไปว่าฉันอยากได้ตำแหน่งนั้นอีกครั้งนายให้อภัยฉันได้ไหมซึ่งแน่นอนว่าพวกเขานะคะให้อภัยกัน และหลังจากนั้นนะคะเท้าของพวกเขาก็เกิดแสงวูบวาบซึ่งพิงกี้พายนะคะกระโดดโลดเต้นและบอกว่านั่นจะต้องเป็นลำแสงแห่งพลังธาตุแน่เลยเพราะมันมีหกอันและพวกเขาเนี่ยมีกันหกตัวแคปเปอร์นะคะเดินออกมาและมองแสงบนพื้นของชัมเมอร์พิงกี้พายเลยเดาว่าชัมเมอร์จะต้องคือธาตุแห่งความภักดีแบบเรนโบว์แดชซึ่งแคปเปอร์นะคะก็คือธาตุเอื้ออาทรเหมือนแรริตี้มอลลี่ธาตุความร่าเริงเสียงหัวเราะเหมือนพิงกี้พายพลเรือเอกฟลัฟฟิงตันธาตุแห่งความใจดีมีเมตตาแบบฟลัตเตอร์ชายแม็กซ์ธาตุแห่งความซื่อสัตย์แบบแอปเปิลแจ็คและชาโดว์ธาตุแห่งเวทมนต์แบบทไวไลท์ชาโดว์นะคะสงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมเวทมนต์คือธาตุของเธอเพราะเธอเนี่ยไม่เคยใช้เวทมนต์ด้วยซ้ำหรือจริงๆต้องเรียกว่าไม่เคยมีฟลัตเตอร์ชายนะคะจึงอธิบายว่าเพราะมิตรภาพคือเวทมนต์ยังไงล่ะและเธอก็เช่นกันชาโดว์หลังจากนั้นก็มีแสงสว่างวาบทำให้พวกเขาเนี่ยลอยตัวจากพื้นแคปเปอร์บอกว่าเขารู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไรเพราะภาพเนี่ยมันปรากฏมาในนิมิตในหัวของทุกคนซึ่งทุกคนเองเนี่ยก็คงจะเห็นเช่นกันนะคะหลังจากนั้นพวกเขาก็เอื้อมมือไปเชื่อมต่อกับองค์ประกอบธาตุต้นไม้ก็ยกขึ้นและพลังแห่งธาตุทั้งหกเนี่ยก็แผ่กระจายไปทั่วอบิสซิเนียนเชื่อมต่อถึงเหล่าแมวต่างๆในอาณาจักรหลังจากนั้นเนี่ยองค์ประกอบแห่งธาตุก็มาสู่ผู้ครอบครองพลังใช่แล้วค่ะเครื่องรางแห่งความกลมเกลียวของแต่ละธาตุเนี่ยก็อยู่ในครอบครองโดยเจ้าแมวหกตัวนี้ชาโดว์นะคะยังคงงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่แน่นอนว่าพลังธาตุของพวกเขาจะช่วยเปลี่ยนแปลงอบิสซิเนียนได้ หน้าสุดท้ายนะคะจะเป็นจดหมายที่แคปเปอร์เนี่ยเขียนรายงานถึงทไวไลท์ ทไวไลท์ที่รักการผจญภัยของพวกเราเนี่ยมาทำให้ฉันนึกถึงบางสิ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือมิตรภาพคือเวทมนต์ความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ยยอดเยี่ยมและเรื่องราวของพวกเราก็มีความสำคัญอย่างมาก บางครั้งมิตรภาพก็จะอยู่กับพวกเราตลอดไปแม้ว่าพวกเราเนี่ยจะแยกจากแต่มันจะกลับมาหาพวกเราทันทีที่พวกเราเนี่ยต้องการและบางครั้งเพื่อนก็อาจจะทำอะไรที่ขัดใจและทำให้เราหงุดหงิดแต่เราคือเพื่อนที่จะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันกับฉันและเรื่องราวนี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆของเรื่องราวที่ใหญ่กว่าแต่ก็ยากที่จะคาดเดาว่าจะเกิดอะไรต่อไป และหลังจากนั้นนะคะดวงไฟก็สว่างวาบขึ้น ตามภาพเนี่ยเราจะเห็นเนาะว่าดวงไฟเนี่ยมันเหลือดวงสุดท้ายเท่านั้นนะคะซึ่งดวงนี้เนี่ยก็คือดวงต้นไม้แห่งความสามัคคีที่อยู่ในเมืองนกแก้วของทีมเรนโบว์แดชนั่นเองตามเนื้อเรื่องนะคะเราควรจะไปกับแก๊งแรริตี้ก่อนค่ะแล้วเราก็จะไปจบที่เมืองนกแก้วเนาะเพราะงั้นไม่ต้องงงนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Spoil Season สิบ Ep แปด และ Ep เก้า เป็นยังไงกันบ้างคะ บุกตะลุยอบิสเนียนแล้วสนุกไหม แต่เท่านี้ยังไม่พอนะ ทุกๆคนเนี่ยยังจะได้ไปตะลุยเมืองนกแก้วกับทีมเรนโบว์แดชและเมืองไดมอนด์ด็อกกับทีมแรริตี้ด้วย ก็เดี๋ยวมารอชมในคลิปต่อไปเลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO PLUS กันนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิป Spoil Comic จาก PEEPO PLUS คลิปหน้าเลยนะจ๊ะ